โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษตั้งอยู่เลขที่ 25 หมู่ 6 บ้านอีงอย ตำบลเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษวิสัยทัศน์ของโรงเรียน สถานศึกษาพอเพียง ผู้เรียนมีคุณภาพได้มาตรฐาน บริหารตามหลักธรรมาภิบาล ข้าราชการครูและบุคลากรเป็นมืออาชีพ คำขวัญของโรงเรียน คุณธรรมดี วิชาการเด่น เน้นกีฬา พัฒนาสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมด้านชุมชน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิงปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน สีแสดเทา โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 29 คน มีนักเรียนจำนวน 312 คน โดยมีนายทรงพลนามปัญญา รองผู้อำนวยการ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม ผลงานและความภาคภูมิใจของโรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม รางวัลสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2559 จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่นต้นแบบ จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้รับการประกาศเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2563 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การประกวด Read Thailand อ่านเถิดเด็กไทย อ่านถวายเจ้าฟ้านักอ่านปีที่ 2 ระดับมัธยมศึกษา ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก จากสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลชมเชยการประกวดคลิปวิดีโอ โครงการเยาวชนส่งเสริมเยาวชนจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษรางวัลคุณภาพดีเด่น กิจกรรมพัฒนาการปฏิบัติศิลปะลวดลายบนกระจก จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษรางวัลโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โดยใช้หลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน ในการพัฒนาจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษผ่านการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอก รอบที่ 4 ผลการประเมิน SAR ผ่านในระดับดี รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู จากสำนักงานคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ร่วมกับสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอเมืองจันทร์ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษรางวัลลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สมาคมผู้บริหารโรงเรียน สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย นายวิวัฒน์พุทธานุ รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่าย ครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท จากมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน นายเดโชขนันดูล รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น ครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เนื่องในวันครู จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ นางถนอมชัยปัญญา รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น ครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เนื่องในวันครู จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ นางนงรักบุญศักดิ์ รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น ครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เนื่องในวันครู จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ และรางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเนื่องในวันครู ปี 2564 จากสมาคมครู และบุคลากรทางการศึกษาอำเภอเมืองจันทร์ครบทุกคน นายธนโชติบุมาพรม นายธีรพัฒน์สำนักนิต และนายนนตการทองคำ ชนะเลิศการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 26 จังหวัดบุรีรัมย์ และเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขัน การประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ ได้รับรางวัลชมเชย งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับประเทศ ณ จังหวัดภูเก็ต นางสาวบันทิตานนกลาง รองชนะเลิศอันดับ 2 เขย่งก้าวกระโดด รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี และรองชนะเลิศอันดับ 2 กระโดดสูง รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาทรเกม จังหวัดนครราชสีมา และเข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศ นครระยองเกม จังหวัดระยอง นางสาวภัทราพรสมพงษ์รองชนะเลิศอันดับ2กระโดดสูงรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาทรเกม จังหวัดนครราชสีมา และเข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศ นครระยองเกม จังหวัดระยอง เด็กชายวิชัยสุดโสม ชนะเลิศการประกวดวาดภาพ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จัดโดยอุทยานการเรียนรู้ศรีสะเกษ SSK Park องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ เด็กชายจอมพลเมืองจันทร์ ลูกเสือดีเด่น ประเภทนักเรียน จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ
มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตรงตามมาตรฐานตัวชี้วัดทุกกลุ่มสาระ ตรงตามหลักสูตรที่ระบุไว้ทุกประการ ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน ใช้ภาษาในการสื่อสารได้อย่างดี มีทักษะการคิดคำนวณ คิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ สามารถอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่นได้อย่างมีเหตุผล รู้จักแก้ปัญหาด้วยปัญญา มีความสามารถในการใช้สื่อเทคโนโลยีด้วยตนเองตามความสนใจ เหมาะสมตามวัย รักการศึกษาค้นคว้า มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เพื่อการเรียนรู้และการทำงานได้อย่างดีมาก มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติโอเน็ตสูงขึ้น มีเจตคติที่ดีต่องานและอาชีพสุจริต เป็นผู้มีลักษณะนิสัยรักความสะอาด รักความสามัคคี และมีจิตสาธารณะ รักท้องถิ่น รักความเป็นไทย รู้จักหน้าที่ของตนเอง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความหลากหลาย ใช้เหตุผล มีความเป็นประชาธิปไตย รู้จักรักษาสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี และปราศจากอบายมุข เข้าร่วมกิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ โครงการบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและการเลือกตั้ง มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ นายทรงพลนามปัญญา รองผู้อำนวยการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม มีประสบการณ์และวิสัยทัศน์ในการบริหารอย่างมืออาชีพ ให้ความรักความเมตตาต่อเพื่อนร่วมงาน และการบริหารองค์กร มีวิสัยทัศน์และมีการพัฒนาตนเองในการเรียนรู้ ศึกษาดูงานอย่างสม่ำเสมอ บริหารงานแบบมีส่วนร่วม ได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายที่ชัดเจน สอดคล้องกับมาตรฐานหลักสูตรแกนกลาง กำหนดโครงสร้างงานบริหาร 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายกิจการนักเรียน และฝ่ายบริการ มีการกำกับติดตามและประเมินผลแบบ PDCA จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติงานประจำปีที่มีโครงการรับรองคุณภาพการศึกษาสำหรับผู้เรียนอย่างชัดเจน จัดกิจกรรมเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และสนับสนุนการเข้ารับการจัดการส่งเสริมครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บุคลากรครูมีความสามารถในการออกแบบการจัดการเรียนรู้อย่างมืออาชีพ พัฒนาผู้เรียนให้บรรลุภาวะทางอารมณ์ สร้างเจตคติเชิงบวก รักในการเรียนรู้ รักการทำงานและฝึกทักษะการสร้างผลงานเป็นของตนเองตามความสามารถ บุคลากรครูมีความคิดสร้างสรรค์ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ตามแนวทางการสอนคิด Thinking School นำกระบวนการ PLC มาใช้ในการแก้ปัญหาการบริหารและการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ นำการสอนจิตศึกษามาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และยกระดับปัญญาภายในของผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีวิจารณญาณ ไตร่ตรอง กล้าคิด กล้าพูด และกล้าแสดงออก ภายใต้เหตุผลเชิงบวกมากขึ้น มีการนิเทศติดตามประเมินผลอย่างเป็นระบบ ครูทำวิจัยในชั้นเรียน สร้างสื่อเทคโนโลยีและสร้างนวัตกรรมที่ทันสมัยมาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ ฝึกทักษะการเรียนรู้โดยใช้ห้องปฏิบัติการการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสืบค้น ห้องคุณธรรมจริยธรรม ห้องศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องสมุด และห้องฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต่างๆ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ส่งเสริมให้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ครูสร้างนวัตกรรมทางเทคโนโลยีเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ ตามการเปลี่ยนแปลงทางสังคม จัดระบบการวัดและประเมินผล ระบบแนวทางการศึกษาที่มีคุณภาพ โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคมได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ จากก้าวแรกที่เริ่มต้น เป็นระยะทางที่สั่งสม โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคม เร่งพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ สามารถแสวงหาความรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานสู่สังคม มีความรู้ มีความสามารถ เป็นคนดีของสังคม และสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุข